ตัวเลขมันเป๊ะมากแค่ไหนอะไรเงี้ยสายหน้านะคะก็เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านตอบใส่ไมค์ด้วยก็ได้ค่ะก็ไม่มีแบบ ไม่ได้มีแบบ เอ่อเจตจำนงจากส่วนกลางจากรัฐบาลกลางที่ที่จะแบบว่าทำให้เห็นเป็นภาพรวมอะไรเงี้ยคือดิฉันก็ไม่รู้วัดทำไมเนาะมีระบบ e-menser ที่ที่ที่ขอตั้งงบประมาณไปพัฒนาค่ะปัจจุบันเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันสามารถเชื่อมกับ New e-budgeting ของสำนักงบประมาณแล้วก็เอ่อลดขั้นตอนที่ราชการเวลาจะของบประมาณเข้ามาแล้วมันเป็นโครงการ flagship อะค่ะไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยระบบมันเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังแล้วก็สามารถใช้ได้ในในในปีนี้เลยไหมนะคะไม่ไม่แน่ใจว่าเอ่อปีงบประมาณที่ผ่านมาเนี่ยคือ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 สามารถเรียกว่าอะไรนะคลิกแล้วก็ไม่ต้องทำงานสองรอบได้แล้วหรือยังนะคะแล้วก็เอ่อ โครงการ S Plan นะคะที่ที่ขอมาประมาณหกสิบเก้า หก หกสิบ หกสิบล้านนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเออมันมันมันเป็นโครงการที่ ทำอะไรนะคะเพราะว่ารายละเอียดที่ให้มายังยังไม่ค่อยชัดเจนมากว่าจะทำอะไรเอ่อกับ กลุ่มจังหวัดหรือว่าหน่วยงานต่างๆในการในการที่จะเข้ามาของโครงการหรือว่ามันจะคล้ายๆกับ e-menser ไหมหรือว่าเออเอามาทำงานเสริมกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรอาจจะขอความชัดเจนสักนิดนึงค่ะจากสภาพัฒน์แล้วก็ต่อมาค่ะเอ่อกพรนะคะ คือดิฉันทราบว่าเอ่อทางกพรเนี่ยก็พยายามที่จะมีการสำรวจตึกของหน่วยงานข้าราชการที่เป็นตึกที่ไม่ได้ใช้งานนะคะทั่วประเทศซึ่งอันนี้ดิฉันสนับสนุนให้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 ท่านทำเนาะเพราะว่าเข้าใจว่าแผนของท่านเนี่ยคือสำรวจแล้วก็จะเอาตึกเหล่านั้นเนี่ยไปไปไปใช้งานหาหน่วยงานมาใช้งานให้ได้แต่ทีนี้เนี่ยคือดิฉันก็เอ่อเวลาดิฉันลงพื้นที่ไปเนี่ยไปไปดูตึกร้างหรือตึกที่ไม่ได้ใช้งานเหล่านี้เนี่ยนะคะคือหน้างานเนี่ยหน่วยงานเองอ่ะเขาก็ไม่ยอมรับว่ามันเป็นตึกร้างหรือ ท่านยิ้มแต่ว่าเราเจอปัญหาเดียวกันเนาะก็คือเขาก็ไม่ยอมรับว่ามันเป็นตึกร้างแล้วก็ไม่ยอมรับว่ามันเป็นตึกที่ไม่ได้ใช้งานถูกต้องไหมคะทั้งทั้งที่คือไปดูหน้างานอ่ะคือมันไม่มีคนอยู่แล้วมันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะคะแล้วก็เออ มันร้างอ่ะแต่คือสุดท้ายเขาไม่รายงานกลับมาอันนี้อยากจะทราบว่าท่านอ่ะแก้ไขปัญหาในการในการทำสัมมโนตึกเหล่านี้ยังไงแล้วก็เออดิฉันเคยใช้กรรมาธิการติดตามงบขอข้อมูลไปเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเออท่านท่านท่านเห็นเอกสารไหมดิฉันขอไว้ในกรรมาธิการนี้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะว่าอยากจะขอเอ่อข้อมูลการสัมมโนตึกร้างทั่วประเทศของท่านนะคะว่าเอ่อตึกที่ไม่ได้ใช้งานทั่วประเทศนะคะว่ามีมีอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างหน่วยงานไหนบ้างอยู่ตรงไหนพิกัดเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปช่วยดูกันทีละตึกนะคะเดี๋ยวดิฉันไปช่วยดูแล้วก็เอ่อท่านอาจจะต้องเรียกว่าเวลาส่งเอกสารไปนะคะอาจจะแบบว่าต้องแบบว่ามีมีข้อความที่แบบว่ารัดกุมนิดนึงว่าอาจจะไม่ใช่ตึกร้างหรือตึกที่ถูกทิ้งร้างหรือว่าตึกที่ไม่ถูกใช้งานแต่อาจจะต้องแบบว่าตึกที่ไม่ได้มีคนเข้าไปเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือคือท่านคงเข้าใจใช่ไหมคะคือข้าราชการก็ค่อนข้างที่จะซิกแซกเก่ง มากพอสมควรท่านเป็นข้าราชการดิฉันคิดว่าท่านน่าจะเข้าใจ ก็ นะคะ ก็อยากให้มันสำรวจได้ค่ะเราจะได้แบบว่าเออกำจัดตึกร้างกันเนาะไปใช้งาน ทีนี้ข้อต่อมาค่ะเออ เข้าใจว่ามันมีการมีการสำรวจเนาะแล้วก็ตรวจหลักเกณฑ์คือทีนี้อยากอยากอยากจะถามว่า ในการสำรวจของท่านนะคะคือมันที่ผ่านมาเอาสักระยะเวลาเอาเอาเอาภายใต้รัฐบาลชุดนี้ก็ได้เคยหรือว่ารัฐบาลชุดที่แล้วด้วยก็ได้ค่ะเคยมีหน่วยงานไหนที่เหมือนกับท่านตั้งข้อสังเกตไปแล้วก็สุดท้ายมันถูกเอ่อปรับลดงานปรับลดกำลังหรือว่าปรับลดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยถูกยุบไปบ้างแล้วหรือยังคะ เพราะว่าคือ มันมันแบบดิฉันเข้าใจว่าคือมันใหญ่ขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะเนาะแล้วก็อ่ะคือสุดท้ายพอมันมันมันยุบอะไรไม่ได้เลยตัดอะไรออกไม่ได้เลยทั้งทั้งที่บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้สอดคล้องกับกาลเวลาไม่ได้สอดคล้องกับภารกิจของของโลกที่มันจะเป็นไปในอนาคตแล้วเนี่ยคือสุดท้ายมันก็เป็นภาระงบประมาณแล้วเราก็ คือเราก็ไม่มีเงินไปทำอย่างอื่นที่มันเป็นอนาคตอะเนาะอันนี้อยากอยากรู้ว่าภายแบบภายใน ระยะเวลาห้าปีก็ได้ค่ะมีมีการแบบว่าเอ่อตั้งข้อสังเกตแล้วก็ทำให้ลดกำลังคนหรือว่าปรับปรับลดหน่วยงานหรือว่าภารกิจอะไรไปแล้วบ้างไหมแล้วก็ เอ่อเข้าใจว่า ท่านจะมีภารกิจในการที่ปรับระเบียบแก้กฎหมายตั้งข้อสังเกตเนาะเพื่อพัฒนาระบบราชการนะคะดิฉันอยากจะขอเอ่อย้อนหลังสักสักห้าปีเหมือนกันก็ได้ค่ะว่าเอ่อ สิ่งที่ท่านได้ได้ได้แสดงความคิดเห็นหรือว่าตั้งข้อสังเกตไปให้หน่วยงานในการปรับปรับลดเอ่อ กฎหรือว่าระเบียบให้ให้ระบบข้าราชการเนี่ยระบบราชการเนี่ยมันมันมันทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะภายในห้าปีนี้เนี่ยมีมีข้อที่ท่านส่งไปที่หน่วยงานไหนอย่างไรบ้างค่ะเอ่อ แล้วก็ อย่างหนึ่งนะคะคืออันนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าท่านทราบหรือเปล่าว่าในอย่างอย่างในแผนงานการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคือทุกหน่วยงานนะคะอย่างที่ท่านต่อพัฒน์พูดมีคือทุกหน่วยงานเนี่ยตั้งงบประมาณในการจัดอบรมหมดเลยแล้วก็หลายๆอันเนี่ยมันเป็นการอบรมแบบซ้ำๆด้วยคนเดิมๆนะคะปัญหาเมื่อกี้เนี่ยก็ไปแล้ว แล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ฉันเจอก็คือว่า มันเป็นการจัดอบรมแล้วก็ไปวัดในสิ่งที่มันวัดไม่ได้ค่ะดิฉันยกตัวอย่างเช่นเอ่อดิฉันเคยเห็น เอ่อคำของงบประมาณของในแผนบูรณาการของปปชเนาะแล้วก็มีหลายหน่วยงานที่ขอเข้ามาเนี่ยในนั้นที่ดิฉันได้ได้ได้เห็นก็คือเอ่อสพท นะคะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือเขาขอมาเนี่ยประมาณร้อยล้านแล้วสิ่งที่เขาจัดอบรมแล้วสิ่งที่เขาวัดเนี่ยก็คือ เด็กไทยเอ่อเรียกว่าอะไรมีจิตสำนึกในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ด้วยการที่จัดอบรมครูแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะแบบอบรมเด็กๆด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เด็กๆเหล่านั้นเนี่ยมาให้ครูทำแบบสอบถามโดยที่แบบสอบถามเนี่ยคือถามว่าถ้าให้ช่วยถือของเนี่ยเด็กจะช่วยไหม หรือว่าเออถ้าเพื่อนขอลอกการบ้านเนี่ยเด็กจะให้ลอกไหมนะคะซึ่งโอ้โหคือ ใครมันจะแบบตอบ ตอบให้ตัวเองดูไม่ดีอะนึกออกไหมคะคือดังนั้นอะสิ่งที่ฉันกำลังจะสื่อก็คือว่าเรากำลังใช้งบประมาณนะคะไม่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 ใช่แค่หน่วยงานสพทหน่วยเดียวแน่นอนอันนี้ที่ดิฉันมีโอกาสได้อ่านแบบสอบถามแล้วแต่อันอื่นที่ยังไม่มีโอกาสได้อ่านอีกดิฉันเชื่อว่ามันมันเป็นในอีหลอบเดียวกันค่ะคือเอาเอาเงินจำนวนหลายร้อยล้านเนี่ยหรืออาจจะเป็นหลักพันล้านทั้งแผนบูรณาการเนี่ยไปวัดในสิ่งที่จริงๆคือมัน คือมันเป็นนามธรรมมากจนท่านไม่สามารถที่จะวัดได้คือวัดไปก็เสียเงินเปล่าอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ความจริงอยู่ดีแล้ว เด็กเด็กหรือเยาวชนไทยเนี่ยก็คงจะไม่ได้ มีจิตสำนึกในการต่อต้านหรือว่า หรือว่าเอ่อเรียกว่าอะไรอะรับรู้เรื่องคอร์รัปชันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่า คือระบบราชการหรือนักการเมืองก็นะโกงกันชิบหายเหมือนเดิมคือ ท่านทำเหมือนเดิมแต่ว่าคือสุดท้ายคือท่านตั้งงบประมาณไปวัดอะไรก็ไม่รู้อะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วมันก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีแบบ เอ่อเจตจำนงจากส่วนกลางจากรัฐบาลกลางที่ที่จะแบบว่าทำให้เห็นเป็นภาพรวมอะไรเงี้ยคือดิฉันก็ไม่รู้วัดทำไมเนาะเออขอใช้เวลาเกินสักนิดนึงนะคะท่านประธานดิฉันไม่ได้สนทนาแทมแน่นอนนี้แบบมีมีแต่เนื้อหาเลย ก็คือต่อมานะคะกพ คืออันเนี้ยคือมันหลายคนพูดถึงเรื่องทุนเนาะคือดิฉันก็อยากจะแบบว่าเล่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันไม่รู้ว่าท่านอาจจะเคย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 ได้ยินเหมือนกันว่าคนที่ได้รับทุนกพเนี่ยนะคะหลายๆคนตอนตอนตอนได้ทุนเนี่ยคือคือมันเท่นะได้ทุนได้ทุนข้าราชได้ทุนราชการอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรียนจบมาเนี่ยกลับกลายเป็นเรียกว่าอะไรอะ กลับกลายเป็นคนที่อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าในรุ่นหรือว่ากลับกลับมาแล้วเนี่ยหลังจากไปเรียนนะคะเอ่อไปไปเรียนแล้วก็ไปไปใช้ชีวิตในต่างประเทศมาแต่พอกลับมาปุ๊บ shock cinema ค่ะคือกลับมาเจอ เอ่อ culture shock ในระบบราชการไทยบางคนเรียนมาซะสูงเลยค่ะก็เป็นคนถ่ายเอกสารในในในหน่วยงานเนาะหรือว่าบางทีก็มามามาคลิกสไลด์อย่างเงี้ยหลายๆท่านที่อาจจะมานั่งมานั่งช่วยตอบเอกสารวันนี้นั่งคลิกสไลด์วันนี้อาจจะเป็นนักเรียนทุนแล้วก็รู้สึกว่าโอ้คือตอนแรกเนี่ยขอทุนมาก็ตั้งใจจะกลับมาพัฒนาประเทศชาติประชายิ้มนะคะแปลว่าจริงคือตั้งใจจะกลับมาพัฒนาประเทศชาติประชาชนเนาะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยระบบราชการพอมันไม่ได้เป็นระบบความรู้ความสามารถอะ คือมันก็ไม่มีใครที่คือคนที่มีความรู้ความรู้ความสามารถจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ขึ้นไปในอยู่ในส่วนที่มันแบบมันมันมันควรจะได้อ่ะมันก็แบบลูกท่านหลานเธอใช่ไหมแล้วก็คนที่มีความสามารถจริงๆก็อาจจะมานั่งแบบเนี้ยค่ะคลิกสไลด์ powerpoint นะคะแล้วก็ต่อมาอันนี้คือ มันไม่รู้ว่ามันจะแบบออกนโยบายยังไงจริงๆดิฉันอาจจะแบบตั้งข้อสังเกตไปที่หน่วยงานของท่านแล้วก็อาจจะแบบว่าที่รัฐบาลด้วยคือทำยังไงดีให้ให้คนเก่งๆมันสามารถที่จะแบบว่านะผ่าผ่าแบบ merit system แล้วเข้าไปแบบว่าทำงานแบบที่เขาตั้งใจตอนเรียนไปได้อะนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น นะคะเป็นเอกสารของเอ่อไทย พี บี โอ ที่ทำมาดีมากเลยนะ พี บี โอ ดิฉันเป็นหน่วยงานที่ดิฉันรักมากก็คืออันนี้เนี่ยเออเป็นเรียกว่าอะไรอัตรากำลังพลของของกพเนาะซึ่งเข้าใจว่าในปีในปีหกสามกับหกสี่อ่ะมันมันโดดมากเพราะว่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกหรือเปล่าท่านอาจจะชี้แจงได้นะคือปีหกสามเนี่ยท่านไม่ได้รวมอัตรากำลังพลในกองทัพ แล้วก็อ่าเออใช่โน้ตอยู่ข้างล่างนะคะคือท่านไม่ได้รวมอัตรากำลังพลในกองทัพแต่ว่าปีปีหกสี่เนี่ยคือท่านรวม อันนี้อยากจะถามว่าคือในในปัจจุบันสุดท้ายแล้วท่านสามารถเข้าถึงอัตรากำลังพลในกองทัพได้ได้แล้วหรือยังคะ ท่านรู้ท่านรู้ไหมว่าตอนนี้จำนวนนายพลประเทศไทย exactly มีเท่าไหร่ เพราะว่ากรรมาธิการทหารทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยนะคะก็อยากอยากอยากทราบว่าจริงๆคือท่านท่านสามารถเข้าถึงข้อมูลอัตรากำลังพลในกองทัพได้เอ่อนะคะแบบ เรียกว่าอะไรอะ